ชิปเตอร์ว่ะวิวดีนะราคาโรงแรมที่นี่ ลุกดีกว่ามั้งเดี๋ยวไปไม่ทันเลย
ยี่ผมจะตกเยอะ
อืม ตื่นมาแบบคุณหนูอะต้องดูวิวดูอะไรก่อนนะ
เคยดูเหมือนในหนังไหมพี่ เหมือนหนังฮอลลีวูดเลย
ชิลนะตรงนี้
โคตรดีเลยว่ะเลย ยอดนะ
ไปหาอะไรกินดีกว่าปะ ปะอีฟ
ครับป๋าอยู่นี่ครับสวัสดีครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่สลิงบุรี
สิง
<laughs> มันล็อกไหนวะพี่ไอ้สลิงบุรีนะผมจำไม่ได้แล้ววันนี้ครับผมเอาอีกแล้วเรามามั่วแต่วันนี้มั่วเข้าไปอีกแล้วครับวันนี้เราอยู่ในสถานที่ที่เรามาแบ่งบุญรับบุญกันอีกแล้วนะครับผมบอกเลยว่ามั่วมั่วกว่างานแห่เรืออีกงานแห่เรือนี่ยังตั้งใจไปนะผมบอกเลยว่าภารกิจของเราวันนี้คือไปมั่วกับข้าววัดครับผมบอกเลยต้องมั่วมั่วให้มั่วแล้วก็วันนี้ครับภารกิจที่แม่ให้ผมมาคือแม่อยากกินเค้กปลาช่อนครับผมไล่ให้ผมมาสิงห์บุรีนะครับ <laughs> เค้กปลาช่อนคือยังไงบอบบี้เค้กปลาช่อน
เค้กปลาช่อนเนี่ยมันเป็น signature ของสิงห์บุรีเขาเอาปลาช่อนอ่ะมาทำเค้ก
แล้วเค้กมันอยู่ในปลาช่อนนะเฮ้ยปลาช่อนมันอยู่ในเค้กอะนะ
ปลาช่อนมาตีเหมือนเค้กอ่ะ
ได้เหรอวะ
กูก็ไม่รู้มึงก็ไปถามแม่ลาดิ
<laughs> แม่งถือว่าเราเป็นข่าวเป็นตัวแพร่กระจายอย่างนั้นนะเป็นเชื้อโรคอ่ะอีโบลา HIV อ่ะคือวัดเนี้ยเขาสร้างแบบยังไม่เสร็จเลยแล้วงานนี้เป็นงานอะไรอ่ะ
งานกฐินนะ
งานกฐินใช่ป่ะกฐินต่างจากพระป่าไง
กฐินน่าจะเป็นอีเวนต์ของวัดนะ
ไอ้ที่นี่หน้าหนาวใช่ไหมเนี่ย
คิดว่าใช่ไหมล่ะ
<laughs> อ๋อคือจะเป็นอีเวนต์กฐินของทางวัดแต่ว่าพระป่าเนี่ยเป็นกองทุนระดมทุน
วัด กองทุนที่คนมีจิตศรัทธาเขาตั้งขึ้นมาเพื่ออยากไปสร้างห้องน้ำไว้อยากเอาไป
อ๋อผมรู้แล้วพระป่าเนี่ยคือการระดมทุนระหว่างชุมชนหรือชาวบ้านหรือกลุ่มคนจากไหนก็ได้ที่มีศรัทธาเพื่อจะไปสร้างวัดหรือซื้ออะไรเข้าวัดเป็นอีเวนต์ของคนธรรมดาปกติแต่กฐินเนี่ยเป็นบุญใหญ่เหมือนคอนเสิร์ตใหญ่บอดี้สแลมอ่ะเข้าใจว่า <laughs> 1 ปีต่อ1 ครั้งเหมือนคอนเสิร์ตใหญ่อย่างนี้เลยบอกกล่าวกันว่าจัดที่นี่วัดนี้กี่โมงจะรู้กันอยู่แล้วอ๋อไอ้เหี้ยผมเข้าใจเล็กๆแล้วการที่มีอาหารเยอะๆห้างร้านเยอะๆเนี่ยเหมือนเป็นการจะประชาสัมพันธ์ว่ามีวัดนี้อยู่ให้ชาวบ้านแถวนี้รู้ว่ามีวัดนี้อยู่แล้วก็รู้แล้วอ๋อมีหลวงพ่อหรือว่ามีวัดนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องหลวงพ่อเราไม่แตะเดี๋ยวเราไปแจกฟรีดีกว่า
ใช่ ตรงนี้นะ เราแตกข้าวอย่างเดียว
แจกข้างเดียว เพื่อนๆครับลืมบอกตอนนี้ก่อน box set จะออกนะครับเสื้อออกแล้วนะครับรุ่นลายแทงนะครับผมนี่ตามมาดูครับขายของก่อนเลยถ้าอยากสนับสนุนพวกผมนะครับ
เอ๊ะทำไมไม่เข้าฝั่งนู้นอ่ะ
เสื้อรุ่นลายแทงนะครับทำไมถึงเป็นลายแทงนะครับคือพิเศษกว่านั้นคือเป็นเสื้อที่เราผลิตเองเลือกผ้าเองทั้งหมดนะครับผมเพื่อการโดเนทของคุณผู้ชมจะได้มีค่าที่สุดสำหรับจิตใจพวกผมด้วยนะเรากำลังสร้างแบรนด์ละถ้าคุณผู้ชมอยากร่วมโตไปกับเราเนี่ยสนับสนุนได้ขั้นแรกครับความพิเศษของมันคือตอนนี้เรามีป้ายคอละหนึ่งฟอนต์หรือกราฟิกในโลกนี้ก็ไม่มีเพราะว่าผมใช้นิ้วมือตัวเองเขียนลงไปเขียนอยู่ประมาณแบบเป็นร้อยรอบอะเพื่อให้ได้ฟอนต์ที่มันดูแบบที่มันดูเป็นเราละทีเดียวอะไม่พอครับก็เราก็จะติดเป็นน่ารักนี้ครับ นี่ครับมีอันนี้อีกอันหนึ่งเผื่อใครปล่อยรอยชายนะพี่นะแล้วก็นี่ครับเสื้อ Bangkokciaga ครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมครับตรงนี้ครับเห็นไหมรูปสามเหลี่ยมมาจากไหนนะครับจะเห็นจั่วหน้าเรือนไทยหน้าโบสถ์หน้าวัดอะไรเป็นสามเหลี่ยมทั้งหมดนะครับเราก็เลยประยุกต์มาให้ความเป็นไทยอยู่ในเสื้อแต่ดูไม่เป็นไทยเกินไปเขียนคำว่าชาตะลงไป 2562 นะครับแล้วก็ Made in Bangkokciaga Made in Bangkokciaga เนี่ยเหมือนเป็นลัทธิประเทศอย่างนี้เลยนะครับผมทุกคนอยู่ในประเทศของเราเองทำไมถึงทำเล็กรู้ไหมความเป็นประเทศไทยเนี่ยผู้ใหญ่ในบ้านเรามันชอบปกปิดให้เรื่องร้ายเป็นเรื่องเล็กอะพี่เอ้ยประเทศผมไม่มีเป็นเรื่องเล็กไม่มีหรอกโอ้ส่วนน้อยเราเลยทำหน้าอกประมาณนี้แต่เบื้องหลังที่ผู้ใหญ่ในประเทศไทยปกปิดอยู่นะครับเรื่องหนึ่งนะที่เราเล่นมาตลอดเลยนะพี่นะ
ที่เราเที่ยวมาตลอดเลย
ใช่ที่เราเล่นมาตลอดที่เราเล่นอย่าใช้คำว่าเที่ยวอย่าใช้คำว่าเที่ยวไม่ดีไม่ดีไม่ดีข้างหลังคือคำว่า Bangkokciaga Tour Date 2019 ได้แรงบันดาลใจมาจากไอ้นี่เสื้อทัวร์ของวงล็อกต่างประเทศเนี่ยครับ ที่ทำตัวใหญ่เพราะอะไรเนี่ยแหละเบื้องหลังยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีผลประโยชน์เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับผมที่พยายามปกปิดเอาไว้ว่าไม่มีหรอกโอ้ยโสเภณีไปเที่ยวที่อื่นนี่ครับผมเลยทำเสื้อทัวร์มาเลยครับวันนั้นครับฝรั่งมาถามผมนอกจากที่เที่ยวข้าวสารแล้วถ้าเขาอยากมีเพศสัมพันธ์จะไปที่ไหนไอ้เฮียนี่คือคำถามสองนะเว้ยทำคลิปไม่ได้แล้วเพราะว่าอันตรายนะครับถ้าทำคลิปไม่ได้กูทำเสื้อแม่งเลยสัตว์ <laughs> แล้วก็ใส่ไปบอกชาวบ้านชาวช่องว่ายังมีอยู่นะครับตรงนี้ในความซ่านอกจากทำคลิปแล้วเราก็ย่อยมาเป็นอ c เซสซอรี่จับต้องได้จำที่เราบอกได้ไหมว่าเราอยากจะหยิบคอนเทนต์จากในคลิปเนี่ยเอาออกมาให้เป็นรูปธรรมจับต้องได้สนับสนุนได้หนึ่งในนั้นคือเสื้อครับรุ่น Bangkokciaga ติดต่อได้ที่ inbox นะครับ Facebook เพจตอนนี้มี LINE add แล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวลองเอา LINE add ขึ้นตรงนี้ไหม
เออได้ได้ได้
ถ้าใครเห็น LINE add ลอง add มานะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งการสนับสนุนของเราเดี๋ยวรอถุงเท้ารอกระเป๋าผ้ารอติ๊กเกอร์ไลน์ออกมาอีกตามมาอีกปีนี้ของทั้งปีถ้าคุณไม่อยากให้เรารับสปอนเซอร์ใช่ไหมเราทำของออกมาทั้งปีแล้วสนับสนุนเราแล้วกันแล้วเราสัญญาว่าจะไม่เลิกทำไปไหนตอนนี้อยากเลิกถ่ายเหมือนกันเพราะว่าร้อนโอ้ยร้อนมากเลยโอ้ยขายของไม่เหนื่อยเลย <laughs> เราจะไปแดกฟรีก่อนหรือว่าเราจะไปดูรอบวัดไหมอยากไปดูโบสถ์อะวัดนี้ชื่อวัดอะไรอะ
เป็นสถานปฏิบัติธรรมโคกอำเภอ
อ๋อยังไม่ได้เป็นวัดอย่างเป็นทางการถ้าเทียบกันง่ายๆให้เห็นภาพอีกคือไม่ใช่แกรมมี่กำลังเป็นแบบกึ่งๆ
ใช่
small room
อ่า
นี่ อันนี้คืออะไรพี่
น่าจะเป็นเสาเอกนะ
อันนี้คือเสาเอกครับ
โทเสาอันนี้คนกลางเนี่ยจะเป็นเสาเอก
เนี่ยเสาโบสถ์
ตรงกลางคือเสาเอกเขาต้องมี3เสาถึงจะตั้งโบสถ์ได้ครับ
หลัก
จริงๆประเพณีเลยคือเสาเอกเสาโท
ก็คือเสาเอกเสาโท
อ๋อ
ทำไมนี่เขามีสามเราก็ไม่รู้เพราะเราก็มาต่างถิ่นเหมือนกัน
อันนี้ก็แถม
อ๋อก็แถมอะครับอันนี้กี่เมตรนะครับ10 กว่าเมตร
4 เมตรมีตังก็ซื้อไม่ได้เพราะไม่มีขาย
แล้วเขาหามาจากไหนครับอย่างนี้
คนทำถวาย
มีคนมาถวายแล้วก็จะเอาผ้าแบบมาผูกกันใช่ไหมครับเสายาว14 เมตรเมตรแรกไม่เป็นไรนะเอาอีกแล้วกูไม่มันติดมา <laughs> มันติด <laughs> เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นโบสถ์หมดเลย ใช่ไหมพี่
ใช่ตรงนี้คือโบสถ์ละ
คือถ้าใครอยากอินในการแบบว่าสร้างวัดที่แบบยังไม่มีอะไรเลยอะที่นี่เนี่ยได้เลยนะเนี่ยแม่งเป็นอีก feel เลยนะถ้ามาทำบุญแบบเนี่ยอย่างเงี้ยได้เริ่มไปกับวัดอย่างเงี้ยแล้วเราก็เพิ่งรู้ด้วยนะว่าการสร้างโบสถ์อะต้องมีเสาเอกเสาโท ของด่านมาแล้วของด่านบ้านคุณมั้ยน่ะ
บ้านกู
ลุงผมว่างงว่ากฐินกับพระป่ามันต่างกันไง
กฐินนี่คือเขาจะมีปีละครั้งเดียวพอหลังจากออกพรรษาได้เดือนนึงเขาจะทอดกฐินส่วนพระป่านี่ได้ตลอดเวลา
ถ้าทำไมถึงต้องเดือนเดียวอะลุง
กำหนดคำพูดการสมัยเดิมเขามีมาอย่างนี้มีประวัติเดิมๆเป็นประวัติเดิมๆเลยคือคนที่พระเนี่ยที่เขาบวชครบพรรษาปุ๊บเนี่ยเพราะว่าอานิสงส์การทอดกฐินเนี่ยเขาบอกไว้ว่าเหมือนกับเราได้บวชพระองค์นึงเลยอานิสงส์แรงมาก
เป็นเหมือนเป็นเลิกยามงามดี ครับ อ๋ออันนี้คือเป็นเลิกของศาสนาเลย
เป็นกำหนดเลยเป็นกำหนดตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้ว
แต่แค่บอกว่าถ้าเป็นพระป่าเนี่ยจะเป็นการแล้วแต่ศรัทธารวมกันมาตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยครับ
พระป่าได้ตลอดเวลา ได้ตลอดเวลา
อันนี้เรียกว่าวัดได้แล้วใช่ไหม
คำว่าจะเป็นวัดเนี่ยเขาต้องไอ้นี่ก่อนเขาต้องจดทะเบียนทาง
ทางการก็ต้องจดทะเบียน
ราชการต้องเป็นค่ายแต่อย่างนี้เขาถือว่าเป็นสถานปฏิบัติธรรม
อ๋อครับตอนนี้ยังแบบว่ารอ confirm
อันนี้เห็นก็บอกว่าอีกหน่อยเนี่ยทางขึ้นก็จะไม่มีใครจะขึ้นมาบนบกก็ใช้เรือ
สมัยก่อนถ้าบวชนาคก็แห่เรือ
จริงเหรอสมมุติว่าจะแห่รอบโบสถ์เนี่ย
ใช้พายเรือ
เอาเหรอเอาแล้วคนที่เดินแห่ด้วยอ่ะ
ก็พายเรือ
ยังห่วง
พอทำแบบเรือคนชอบไม่แน่นะร้านข้าวเยอะไหมลุง
เยอะลองไปดูเลยอร่อยอร่อยทั้งนั้น
กินฟรีปะ
เพราะจริงๆก็ไม่มีเก็บตังค์นะเป็นฟรีหมด
ไก่ทอดคุณชอบไหมห่อกลับบ้านไหมเพราะว่าญาติผมอ่ะเป็นโรคหอบเยอะนะ
ที่ว่าหายใจไม่ดีนะ
หอบกับข้าวกลับบ้านเลยเอาน้ำอะไรคุณ
ลำไย
โอ้โหเลือกอีก เฮ้ยพี่กุ้งกินกุ้งดีกว่าโอ้โห กุ้งเผากินกุ้งเผาก่อนนะแรก
กุ้งฝอย
กุ้งใหญ่กุ้งใหญ่แต่แค่ตัวเล็ก ตลาดโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยหน้าหนาว หน้าหนาวหน้าไหม้เลยตอนเนี้ยหน้าไหม้เลยโอ้โห
ขอนิมนต์
เราข้องหลังไหมเข้าไปหาพ่อไหมรุ่นใหญ่ดีกว่าต่อไม่ไหวเราร้อนเนี่ย
พระพุทธมนต์เสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีถวายพระทหารนะครับ
แม่สวัสดีครับ
รักทุกท่านนะครับเรา
ยุ่งทำตัวยุ่งทำตัวยุ่ง
รับการเรียนก็แล้วกันเนาะยังไม่
ไม่ร้อนเหรอ
ก็รับเรียกว่าแห่
เฮ้ย
นะครับเราก็นำองค์กฐินลงจากศาลาไปวนรอบ นะครับโบสถ์
โอ้ยดุอยู่ของฟรีดุอยู่
โยมท่านหนึ่งถามว่า
โรตีแผ่นดิ
เฮ้ยไปเอาโรตีมาแผ่นไหม
ผู้ใหญ่เจ้าภาพกฐินเนี่ยเท่าไหร่
ใช้ เด็กต่อโรตีใช้เด็กต่อโรตีไป
ผมก็อยู่ที่ศรัทธาท่าน
เอามาเลยเหรอ
ไป
ครับ
มาเลยนี่
นะ
เอา
เฮ้ย
เศรษฐีเศรษฐี
พี่ วันนี้พอพี่พาผมมากินฟรีงานวัดอะวันนี้ภารกิจพี่คืออะไรป่ะผมตั้งให้สดๆเลยพี่ต้องพาผมไปแดกอาหารป่ามาสิงห์บุรีต้องอาหารป่า
จมอยู่ที่เรียนเชิญทุกท่านนะครับลูก เจริญพระพุทธมนต์
ฤาษีผัดฉาได้ไหม
<laughs> ไม่เอาไม่อยากกินหนวด <laughs> แล้วฤาษีก็หนวดเยอะด้วยผมไม่เอาดิแม่เปิดร้านครับวันนี้
ยะพันเต
แม่ขายอะไรแม่
วิสุงวิสุงรักขณ
เฮ้ยของร้านทองแม่มณี
อ๋อ
ทายา
ไอ้เหี้ยแล้ว
สห
แม่พี่อมพูดแม่มณีใส่คลิปกูด้วยกูต้องแฮชแท็กแม่มณีอีก
ศีลาธิยาตา สาติยาจะศีลาธิยาจามา
โหอ้น โอ้นี่ภูเขาไฟฟูจิเลยเนี่ย โอ้โห
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุดยอดโอ้โห ผัดหมี่โบราณพี่
ธัมมังสรณ
ทำไมมันถึงโบราณอะสูตรนี้สูตรโบราณ
ใช่ค่ะ
มีเงินเที่ยวแล้ว
มุสาเวร
ทั้งทองพ่อทองแม่ตั้งแต่ได้เงินพระป่า
ด้วยกันได้ค่ะเสียบไปเลย
สแตมเซเว่นไม่ได้นะครับน้องๆเรียนรู้เอาไว้นะครับจริงๆเขาน่ามี QR code แล้วโอนไปเลยนะ
สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ
ครับเมื่อกี้เรามีอะไร spare อยู่นะกุ้งกับโรตีโรตีเนี่ยเขาบอกว่า3579 GMM ไทยรัฐเนี่ย
มาถ่าย
ไม่มาเลยนะ <laughs> ใส่นี่เลยก็ได้ มันเป็นแบบ fusion remix อะครับ โอ้โห สุดยอดขอบคุณครับ เนี่ยผัดหมี่โบราณ
ที่พิมพ์ผัดไทยโบราณ
ได้
อร่อยไหมอร่อยไหม เลยหยิบได้เลย
หยิบได้เลย ขอผัดไทยถ้วยหนึ่งได้ไหมครับ มาแล้วเร่งไฟแล้วเร่งไฟแล้วได้กลิ่นก็หอมแล้วนะได้กลิ่นก็หอมแล้วขึ้นเลยขึ้นขึ้นอย่างนี้เลย อยู่เป็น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  โอ้ยขอบคุณมากครับ กินมันกินคนเดียว2 กล่องเลยนะปลาตาอ้วน <laughs> ขอบหมี่อร่อยมากเลยนะ เราได้มาแล้วได้ผัดไทยกับไอ้นี่มาแล้วมีโรตี เนี่ยเก็บไว้ของหวานนะ เราแวะมาเนี่ยเราก็รู้แล้วว่ากฐินกับพระป่ามันต่างกันประมาณไหน
ถ้าหมูกัดขาต้องฉีดยาไหมวะ
กูว่ามึงต้องบาปมากอะถ้าหมูกัดมึงอะผมว่านะความฟินของคนทำบุญอะ <laughs> คือเหมือนความฟินของคนทำบุญอะเวลาสร้างวัดใหม่ไปด้วยกันอะแม่งฟินนะมาทุกปีได้เห็นแบบโบสถ์ขึ้นต้นไม้ขึ้นคนมาเยอะทุกปีเฮ้ยดูเฮ้ยพี่
อย่างลุง
เอาแล้วแม่งขุดแล้ว เอาเว้ย คือที่มันอะลำที่มันอะ มีพักกี่ลูกพี่
ไม่เกิน4 รูปนะ
คือตอนนี้เหมือนต้องแบบว่าทำวัดอะให้ใหญ่ขึ้นเพื่อที่จะให้คนมาบวชแล้วก็จำวัดที่นี่ถูกป่ะพี่
ไฟฟ้าก็ยังไม่มี
ไฟฟ้ายังไม่เข้าเลยใช่ป่ะพี่อันนี้เครื่องปั่นไฟใช่ป่ะ สุดว่ะอันนี้แค่สลิงบุรีเองนะ
สิงสิ
<laughs> สลิงบุรีเองนะไฟฟ้าไม่มีนะครับที่นี่ถ้าใครเห็นคลิปวิดีโอนี้ถ้าอยากสร้างวัดไปด้วยกันก็เนี่ยครับมาลองแบบว่าสร้างดูนะมาลองแบบทำบุญดู
ผัดไทยเส้นจันทร์
มันมีชื่อเต็มนะไม่ใช่เส้นจันทร์ปกตินะเส้นจันทร์โอชา
เดี๋ยวถ่ายหมูป่าแป๊บ คือมันเหมือนมันชนไม่รู้เรื่องมันชนไป
ศรัทธาแรงกล้าที่พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจเรนะครับได้สร้างและ
ตกใจ ไปลุมๆเนี่ยมันชนเลยนะมันชนเลยนะไอ้เหี้ยมันทิ้งทั้งตัวนะหมูอ่ะ แบบกูมาพร้อมมึงอะกูรู้เยอะจังวะ พอมาวันนี้รู้สึกดีนะแล้วก็หวังว่าทุกปีเนี่ยร้านค้าจะเยอะขึ้นแต่ว่าตอนนี้กับข้าวก็มันอร่อยแล้วก็อิ่มบุญทุกคนด้วยการแบ่งปันทุกคนมาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มนะแล้วเต็มใจตักทุกช้อนเลยนะพี่สังเกตไหมกินเลยกินเลยหนูกินเลยเอาไปเอาไปเผื่อดีมากดีมากเดี๋ยวเราดูครับถ้าเราอยู่ไม่ไหวเนี่ยเราอาจจะขอปิดก่อน โอ้ยโอ้ยหน้าหนาวโอ้ยเฮียหน้ามันเลยสัตว์ตอนนี้กำหนดการของมันเนี่ยหลังจากที่แบบทุกคนสนุกสนานตักข้าวกินแล้วก็ทำบุญกันเนี่ยคือเดี๋ยวจะมีการถวายผ้าพระกฐินแล้วก็เดินรอบโบสถ์เสร็จแล้วก็ถวายพระประธานนะครับผมเดี๋ยวเราลองขึ้นไปป่วนๆนะบนนู้นนะเพราะว่ากับข้าวที่ทำบุญต้องเป็นกับข้าวที่ดีที่สุดตรงนี้ดีที่สุดแล้วแต่ตรงนั้นต้องดีขึ้นอีก
จะดีกว่าเขาคัดไม่ให้พระ
ขึ้นอีก เราลองเลือกรองเท้าก่อนไหมคุณเอาคู่ไหนคุณเอาคู่ไหน อันนี้แลนะอ่ะคุณดูรายละเอียดนะ
นะ
อันนี้ตัวแลผมบอกเลยอันนี้แล
ว่าน่าจะรองเท้าพระว่ะ
บุญใหญ่ <laughs> บอกเลยบุญใหญ่ มีตอกปีใช่ป่ะช้างดาวเป็นภาษาแบบภาษาเหนือนะล้านนานะช้างดาวแล้วดูตอกปีเบอร์ 9เฮ้ยพ่อครับ บ่วนพ่อบ่วนพ่อพ่อทำอะไรครับ ข้าว นี่พ่อเขารู้ซีนพ่อเขารู้ซีนเมื่อกี้แม่บอกว่าเขาจะแห่แล้วแต่แม่ไม่รู้ว่าเราไม่เดินอยู่แล้ว เอาไหมเป็นวัยรุ่นลองเดินแห่กฐินไหม เฮ้ยพี่เราแกล้งเป็นรุ่นใหญ่ไหมเดินข้างประธานนะเอาไหม เป็นไงเราแบบเข้าใกล้รุ่นใหญ่นะเข้าใกล้รุ่นใหญ่นะอันนี้เดินกี่รอบพี่
13 รอบ
อุ้ยซ้อมเหรอ <laughs> โอ้ยนี่คุณกะเอาบุญใหญ่บุญใหญ่จัดเลยเนี่ย เอางี้ไหมเราเอารุ่นใหญ่กว่านั้นไหมเอาแบบเดินนำประธานไปเลยไหม
จัดดิ
เอาไหมขอรุ่นใหญ่กว่าประธานหน่อย เป็นไงเป็นไงผมบอกแล้วว่าผมต้องรุ่นใหญ่กว่านั้นคือต้องเดินนำประธานเลยนำประธานเลยคือเลยบุญไปอีกคือตอนนี้เป็นบาปไปแล้วนะ <laughs> ถ้าเราเดินครบ3รอบเสร็จแล้วเราไปทำอะไรต่อ
องค์กฐินไปตั้งที่บนศาลาอย่างเก่าแล้วฉลององค์กฐินที่นั่นนะครับ
ครับ
แล้วจะมีการหล่อพระวันนี้ทำพิธี7อย่างนะครับ
ครับอ๋อมีหล่อพระมีลงเสาเอก
7 อย่าง นะครับ
ครับเอางี้นะผมขอบุญเดียวได้ไหม
ผ้ากฐินเนี่ยคือจีวร
เรา อ๋อถ้านั้นต้องมอบพี่ติ๊กให้เลยเดเรารับได้เลยนั่นไงบาปอีกแล้วบาปอีกแล้วไม่เคยได้เลยมาวัดผมไม่เคยได้เลยจริงๆ ไอสัตว์เฮียยืนหน้าซีดเลยร่างกายต้องการน้ำเก๊กฮวย <laughs> ขอเย็นๆโอ้โหคุณป้าวิ่งเดิน3รอบเลยผม <laughs> ของผมมาครึ่งรอบเองครับเนี่ยเราขาดีเราเดินครึ่งรอบเองจริงๆอ่ะมีน้องๆเคยถามว่าเฮ้ยถ้าอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับศาสนาพี่ว่าจะมีคนดูไหมเนี่ยเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับศาสนาเยอะมากเลยนะในปีนี้ใช่ไหม
เออใช่
แม่งเป็นอีกโลกหนึ่งอ่ะเหมือนโลกคู่ขนานที่เราไม่รู้อะไรเลยอ่ะสักอย่างหนึ่งเราไม่คือไม่ใช่เราไม่รู้ผมมันไม่รู้เลยไม่ทำบุญแต่ทีนี้ในปีนี้ด้วยความที่อายุมันเยอะขึ้นอ่ะมันค่อยๆมองโลกหลายมุมขึ้นเปลี่ยนจากคำว่าไม่รู้หรือไม่อยากรู้เนี่ยเป็นหัวโล่งๆเลยใจโล่งๆเลยแล้วก็มาลองดูว่าเขามาทำอะไรกันก็เนี่ยครับคอนเทนต์เกี่ยวกับศาสนาก็ทำได้แต่แค่บอกว่ามีลูกล่อลูกชนมีน้ำจิ้มมีอะไรให้มันเยอะหน่อยหลากหลายอ่ะที่ไม่ใช่แบบว่าซีเรียสเกี่ยวกับศาสนาอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่ากฐินเดิน3รอบมีทำอะไรบ้างเราก็ไปมั่วกิน
เราไม่ถ่ายพระเลยนะ
เพราะว่าไม่ต้องถ่ายอยู่แล้วในวัดมีพระถ้าในวัดมีโคโยตี้นะแปลกนะ <laughs> ไม่ได้นะก็เนี่ยครับถือว่ามาเปิดโลกเรียนรู้แล้วก็บันทึกกึ่งกึ่งสารคดีอ่ะกึ่งกึ่ง documentary อ่ะกับ community อ่ะ <laughs> ไม่รู้เหี้ยอะไร เราอยากบันทึกอันนี้เอาไว้ถ้ามีคนผ่านมาเห็นเนี่ยจะได้อ๋อมีอย่างนี้อยู่อ๋อมีวัดนี้อยู่เว้ยก็ทำคลิปได้อะไรได้สนุกสนานโลกมันเปิดกว้างไปหมดแล้วก็สนุกดีครับถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่คนดูอาจจะไม่เยอะ
อ๋อร้อนๆนี่ปิดเลย
ปิดเลย
ไอ้เหี้ยง่ายๆเลย
อย่างง่ายๆอย่างนี้เลยกูอะนัยยะของเราคือให้มาเห็นว่ามีการรวมตัวกันเกิดขึ้นสีหน้าคนมีความสุขแบบไหนการแบ่งปันยังไงได้รับบุญ
ไง อันนี้มันเป็นบุญใหญ่จริงๆกฐินเนี่ยคือบุญใหญ่
กฐินเป็นบุญใหญ่ของศาสนาพุทธ
มึงรู้ป่าวว่าบางวัดวัดใหญ่ๆดังๆเขาจองกันเป็น100
เขา
ปีนะ
ใช่เหรอ
จองเป็นเจ้าภาพกฐิน
หรอ
ใช่ก็คือรุ่นหลานรุ่นเหลนไปเลย
ก็คือต้องสืบทอดกันไป อ๋อแล้วปีนี้ผมบอกเลยว่าเวลาเข้าไปในวัดหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่น่าเบื่อนะพระสนุกก็มีเรื่องราวที่เราไม่รู้เยอะแยะก็มีคนที่สนุกสนานก็มีอย่างที่เราไปงานแห่เรือเห็นไหมลุงนั่นแม่งโคตรลอกเลยนะแม่งโดนเหลืองเลยลุงแม่งแดกเบียร์ในคลิปผม <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรลอกเลยอะ
คุณแค้เหลืองไหม
โอ้โหมึงยังต้องแคร์อีกเหรอ
<laughs> ติดมาทั้งปีแล้ว
นะครับผมก็อยากสนับสนุนเรานะครับตอนนี้เสื้อเปิดลับๆแล้วเดี๋ยวจะมีที่เป็น box set ก็มีพวกถุงเท้ากระเป๋าผ้าแล้วก็เป็นสติกเกอร์ที่แถมไปส่วนใครที่สั่งเสื้อไปแล้วเนี่ยอาจจะแจ้งมาแล้วก็เพิ่มเงินนิดหน่อยเดี๋ยวส่งของตามไปทีหลังแล้วก็คนที่ยังไม่สั่งเดี๋ยวรอเป็นคอลเลกชันเอาสนับสนุนครับไม่มีกินแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวยกเสาเอกแล้ว ครับ เตรียมแล้วเตรียมยกกันแล้ว
ยกเสาป่ะ
เตรียมยกกูเนี่ย <laughs> ไถไหมผมยกขาคุณนะแล้วคุณไถไหม
ลองไหมลองไหม
<laughs> แหม ถ้ามันหลุดจากกรอบไปเนี่ยผมบอกเลยว่าเละ <laughs> วันนี้เป็นแค่ EP เดียวตอนเช้าเนี่ยพามาดูว่าศาสนาเป็นยังไงเขาทำอะไรกันไปมั่วข้าววัดมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยก็อร่อยดีช่วงนี้เดี๋ยวปิดก่อนแล้วเดี๋ยวไปต่อว่าภารกิจพี่อ้นวันนี้คือมึงต้องพากูไปกินอาหารป่าอาหารป่ามีอะไรกินบ้างอาหารป่าที่สิงห์บุรีผมอยากกินงูสลิงคุณต้องพาผมไป
เอาค่ายบางระจันดีกว่า
เฮ้ยอาหารป่าครับผม EP นี้ก็ประมาณนี้ครับก็พาป่วนๆเล็กๆน้อยๆครับแล้วเดี๋ยวอีก EP นึงเดี๋ยวลองดูว่าแถวนี้มีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวพาทัวร์กันนิดหน่อยแต่หลักๆคุณต้องทำ quest ของผมให้ได้คือร้านอาหารป่าร้านอาหารป่าผมอยากกินหนวดฤาษี <laughs> ครับผมคุณสัญญานะ
ครับผม
อาหารป่านะบางระจันไม่เกี่ยวแต่คุณพาไปได้แต่ไม่เกี่ยวผมบอกเลยโอเคครับผม EP นี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปวดร้อนๆคิดอะไรไม่ออกเลย
ที่พระเดชพระคุณพระอาจารย์เจเรนะครับได้สร้างนี้นะครับเดิมทีใจบุญที่กรวดาทั้งหลายท่านต้องเอ่ยชื่อ
ตกใจ